เป็นไงคะ หลังจากหยุดมานาน ช่วงนี้ก็เลยแบบฮอตมาก
ก็นิดนึงครับผมก็เหมือนกับว่าช่วงโควิดที่เบาๆไปช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าเขาห้ามจัดงานด้วยพอช่วงนี้เริ่มจัดงานได้บ้างแล้วก็เลยมาหนักช่วงนี้ทีเดียวเลยครับ
ได้มาเจอแฟนคลับบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับผมมีโอกาสได้กลับไปเจอพี่ๆแฟนคลับบางส่วนบ้างแล้วครับผมแบบว่าได้เจอตามงานอีเวนต์หรือว่าตามงานที่แบบจัดแบบเป็นงานปิดอะไรพวกนี้ครับผม
รับรู้ได้ถึงความฮอตของตัวเองหรือยังคะคุณกราฟ
ยังไงครับ
รับรู้ได้ถึงความฮอตของตัวเองที่มีตอนนี้ไหมฮะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับผม
เอาจริงๆตอนนี้งานรุมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ไม่เชิงรุมหรอกครับส่วนใหญ่จะเป็นงานค้างครับผม
พรีเซนเตอร์10ตัวได้ไหมคะตอนนี้
ก็เท่าเดิมครับผมอาจจะมีเพิ่มบ้างนิดหน่อยครับผม
ยังรับได้อีกเนาะ
รับได้ครับ
ยังมีส่วนไหนของร่าง
ส่วนไหนไม่ติดก็ยังรับได้อยู่ครับ
ส่วนไหนของร่างกายที่ยังว่างคะ
มีแล้ว แชมพูมียังครับ แชมพูยังนะครับแชมพูยังครับ
เออ พูดถึงงาน fan meeting วันที่4หน่อยเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับผมก็สำหรับงานวันที่4นะครับผมก็ชื่องานว่า Gentle Love All Cup Virtual Live Concert นะครับผมก็ในงาน ทุกคนได้เห็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมมั่นใจว่าอลังการกว่าปีที่แล้วมั้งครับ
หาไม่เจอเนี่ย
อ่ะ
น้อง
นั่นแหละครับผมแต่ว่าโชว์แต่ละโชว์นี่ก็คือจัดเต็มทุกๆโชว์อยู่แล้วครับผมแล้วก็จะได้เห็นอะไรที่เยอะกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับผม
คือเราคิดคอนเซ็ปต์เองออกไอเดียเองคิดโชว์เองอะไรด้วย
ก็มีส่วนด้วยครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานก็ช่วยๆกันระดมความคิดเข้ามาครับผม
ตอนนี้
มีแขก
มีแขกมาเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ไหมคะเกส
มี guest ครับมี guest ในงานด้วยแต่ว่ายังไม่บอกนะครับว่าใคร
เซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์
นิดนึงนิดนึงน่าจะเซอร์ไพรส์ครับผมน่าจะเซอร์ไพรส์
กี่คนคะน้องกราฟ นับไม่ถ้วน
ก็น่าจะ6 7 คน
โอ้
ครับผม
ฉ่ำอยู่นะ
คือเต็มอิ่ม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแฟนแฟนแฟนเห็นว่าจะได้ดูแบบทั่วโลกเลยแฟนๆทั่วโลกเราจะได้
ทั่วโลกเลยครับผมเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นแบบ virtual ครับผมก็เป็นไลฟ์สามารถเข้าไปรับชมได้ครับผมเพราะว่าเป็นออนไลน์ครับ
จริงๆแอบเสียดายไหมแบบด้วยความที่มันเป็น fan meeting มันน่าจะได้เจอกับแฟนคลับเห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็เสียดายครับผมถ้าได้แบบจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตในปีที่แล้วน่าจะรู้สึกสนุกมากๆเลยเสียดายเหมือนกันครับผมแต่ว่าพอเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยเราก็ต้อง มีความแบบมี energy เยอะมากยิ่งขึ้นตอนที่แบบไลฟ์เพื่อที่จะได้แบบส่งความรู้สึกให้พี่แฟนคลับทางหน้าจอได้
จริงๆแบบแฟนๆเขาอยากเจอแบบอยากจะมีงานเจอกันตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยกันเรามากน้อยแค่ไหน
โอ้เยอะครับหลายงานหลายงานหลายคนเลยครับที่แบบพี่ๆเขาบอกว่าเขาอยากมาเจออยากมาตามเพราะว่า แต่ก่อนแบบพอเรามีอีเวนต์ช่วงก่อนโควิดเรามีอีเวนต์เงี้ยพี่ๆแฟนคลับเขาจะไปตามไปให้กำลังใจกันแต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บก็แบบ ไม่ค่อยได้เจอกันบางคนก็แบบไม่ว่างช่วงเวลาที่แบบผมไลฟ์งานอะไรพวกนี้ด้วยก็อาจจะแทบไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เจอกันก็คิดถึงทุกๆคนครับ
รักเหมือนเดิมทุกคน
รักเหมือนเดิมครับ
งานเพลงนะคะ เป็นไงบ้างคะ feedback
ปล่อยไปแล้ว feedback
feedback โอเคแล้วนะครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับก็รู้สึกชอบกันในลุคนี้เห็นเขาว่าเขากลัว กลัวผมกัน
เออ
ว่าในวีผมแบบดูแบบ
โหดๆหน่อย
มีความแบบมีความโหดมีความแบบที่แตกต่างจาก character ตัวผมด้วยแต่ก็ดีใจนะครับที่พี่เขากลัวกันเพราะว่าผมก็อยากให้พี่ๆเขากลัวกัน ใช่ครับ
อ่ะช่วงนี้อ่ะพูดกัน
ถือว่าพอใจกับ feedback ที่ได้รับ
โอเคเลยครับดีมากเลยครับ
อ่ะช่วงนี้ดูผอมลงนะคะน้องกลัฟ
ก็นิดนึงครับผมช่วงนี้
น้ำหนักลดลงเหรอคะหรือยังไง
ก็ไม่ได้ชั่งเลยครับ
รู้สึกว่าตัวเองผอมลงไหม
แต่รู้สึกว่าผอมลงครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีแบบออกกำลังกายมีอะไรนิดๆหน่อย
ตั้งใจลดหรือว่ามันทำงานเยอะหรือยังไง
เออหรือว่าอะไรทำงานเยอะ
ๆมาลงเองครับผม
อ๋อทำงาน
เพราะเราโหมงานหนักด้วยหรือเปล่าคะน้องกลัฟ
ก็อาจจะมีส่วนด้วยครับผมอาจจะอยู่ที่การพักผ่อนแหละครับน่าจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าไหร่แต่เราก็พยายามหาเวลาพักผ่อนอยู่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนๆฟิตร่างกายอะไรยังไงอยู่
บนเวทีอาจจะมีถอดทรงถอดเสื้ออะไรอย่างนี้
เออ เออเออ
มีไหม
อืมรอดูดีกว่าครับ
ซิกแพคมาอย่างคะตอนนี้ <laughs>
ไม่น่านะครับ
มีไหมมีแบบว่าจะแบบได้เห็นสักนิดนึงไหมคะในงาน
<laughs> อาจจะมั้งครับอาจจะ
เป็นเพราะช่วงนี้แบบแฟนๆเห็นเราซูบลง
อ่า
food support อย่างนี้เลยมากันเต็มเออ
มี support แน่นเลย
เออ
<laughs> เขาน่าจะกลัวแบบผมไม่กินข้าวกันมั้งครับก็เลยรีบส่ง food truck food support อะไรพวกนี้มากันค่อนข้างเยอะเลยครับ
อ่าฮะเออ
แต่เราก็คือกินปกติอะไร
กินปกติครับผมแต่อาจจะด้วยแบบเราใช้พลังงานเยอะด้วยช่วงนี้มันเลยอาจจะดูซูบลงไปหน่อยแต่ก็โอเคครับ happy ช่วงนี้สบายดีครับ
มี plan อยากจะฟิตหุ่นให้มันแบบ firm firm แน่นๆไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนครับผม
เตรียมโปรเจกต์ใหม่เหรอ
ใช่ครับก็ของละครเนี่ยแหละครับผม
ซิกแพคปีหน้าได้เห็นเนาะ
เออ
ไม่แน่ปีนี้ด้วยครับ
โอ้
มังมังมังครับมังครับมังครับ
อีกเดือนเดียวแล้วนะอีกเดือนเดียวแล้วนะ
นี่ธันวาแล้วนะ
น่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่ทันอยู่ครับ
เออ
อ่า
อ่ะ
รอดูรอดู
ได้ครับ
โอเค
ก็มีครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยทำให้แบบ ยังไม่100%เท่าไหร่ที่เราจะเดินทางไปที่นู่นก็รอให้ทุกอย่างมันโอเคมากกว่านี้ขึ้นก่อนก็น่าจะได้เห็นมีผลงานออกไปทำงานต่างประเทศกันครับ อะไรนะครับ อ๋อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็กังวลนะครับเพราะว่าเห็นว่าสายพันธุ์นี้น่ากลัวกว่าเดิมด้วยก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันแล้วกันครับผมล้างมือบ่อยๆนะครับอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะครับ